คลิปนี้จะมาแจกโปรแกรม Semibots เวอร์ชันสอง Sharp สอง ใช้ง่ายกว่าเดิมเยอะเป็นอย่างไรไปดูกัน อันดับแรกผมจะสอนวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งาน Semibot ก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆครับดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะตามนี้ไฟล์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะว่าอยู่ตรงไหนให้ดาวน์โหลดครับ ขอสอนเสร็จก่อนแล้วกันนะครับอ่ะดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะเข้าสู่คำว่ายังไม่มีข้อมูลอย่างนี้นะครับ กดโอเคครับ มันก็จะเข้าสู่หน้า Semibot เวอร์ชันสอง สามขีดหนึ่ง นะครับ จะเห็นนะฮะว่ามีเมนู Run Random Run Half Martingale Position อะไรตามนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องติดตั้งแล้วก็ตั้งค่าเซตโปรแกรมก่อนนะครับอ่ะเปิดอ่ะโบรกขึ้นมานะฮะของ Exnova นะฮะตามนี้เลยนะครับอ่ะมาดูครับวิธีการครับเราเซต position ก่อนแล้วกันนะครับ ง่ายๆเหมือนเดิมครับ เราก็เอาเมาส์ครับมาชี้ตรงนี้ครับ แล้วก็กดคำว่า Shift C ครับนะมันก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมฮะคำว่า Shift C ขึ้นมานะฮะเห็นไหมฮะคอตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ครับ มันเป็นโปรแกรม Auto Click นะ แล้วก็กด Shift P ครับ มันก็จะกลายเป็นเห็นไหมฮะ เป็นตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ เป็น cursor ชี้โปรแกรมกดปุ่ม F ครับ ชี้ไปข้างหลังครับ แล้วกด Shift F ครับ แบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าได้ละนะครับ แล้วก็กด Save Position ไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าเรียบร้อย คราวนี้เรามาตั้งค่าตารางการเดินเงินครับ เป็น Martingale Table ก่อนนะครับ อ่ามาดูครับ ผมก็เซฟไปแล้วนะฮะ ผมใช้อัตราการจ่ายที่ เก้าสิบห้า แล้วกันครับเพื่อนครับ นี่นะฮะ เพื่อนๆเป็น เก้าสิบ ก็ใช้ เก้าสิบ นะฮะ ผมใช้ เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เอากำไรไม้ร้อยตามนี้เลยนะครับ อ่าลองเซตดูครับ วิธีการครับ ไปที่ Martingale Table ปุ๊บ เราลากลงมาตรงนี้ครับ แล้วก็กดเป็น หนึ่งร้อยหก นะครับ แล้วก็กดบวกครับ เป็น turn สองครับ เป็น สองหนึ่งเจ็ด นะฮะ อ่า turn สามครับ เป็นที่ สี่สี่หก นะครับ turn ที่สี่ครับ เป็น เก้าหนึ่งห้า นะฮะ เดี๋ยวผมจะเซตให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะฮะ สอนละเอียดนะฮะวันนี้นะครับ อันที่ห้าครับ เป็น หนึ่งแปดเจ็ดแปด นะครับ อันที่หกครับ เป็น สามแปดห้าห้า นะครับ อันที่เจ็ดครับ ไม้เจ็ดนะฮะ เป็น เจ็ดเก้าหนึ่งสาม นะครับ อ่ะผมใช้ แปด ไม้แล้วกันนะฮะ แปด ไม้ผมใช้ หนึ่งหกสองสี่สาม นะครับ ตามนี้นะ หนึ่งหกสองสี่สาม เห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะ อ่ะ เซฟไปเลยฮะ เอา เอาเป็น สิบ ไม้เลยแล้วกันนะฮะ สามสามสามสี่ศูนย์ ครับ แล้วก็ไม้ สิบ ครับ เซตเป็นที่ หกแปดสี่สามห้า นะครับ หลังจากนั้นกดเซฟครับ ปึ๊บนะฮะ ถือว่าเราบันทึกจำนวนเงินลงทุน Martingale เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ครับ เราจะเซต key ครับเพื่อนครับสำหรับการใช้นี่ง่ายมากนะฮะ เมื่อใช้ key ปุ๊บเนี่ย เราแค่คลิกปุ่มเดียวมันก็กดเทรดให้เราเลยฮะ โคตรง่ายฮะเวอร์ชันนี้นะครับ อ่ะ เราจะเน้นคำว่า turn turn คือไม้ละกันให้คิดอย่างนี้ไม้นะครับ ส่วน round ส่วน call put เนี่ยมันสำหรับ half martingale ผมยังไม่สอนละกัน ผมใช้สำหรับ martingale ปกติละกันนะครับ อ่ะ อันนี้ผมกด R แล้วกันฮะ ใช้ R ตัวเล็กนะครับ อ่ะ R นะฮะ แล้วก็ re ไม่ใช่ฮะใช้ T แล้วกันขออภัยใช้ T นะครับตัว T นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมใช้คำว่า R แล้วกัน หมายความว่ามันจะเปลี่ยนโปรแกรมสุ่มใหม่นะฮะ มันจะสุ่มให้ใหม่ทุกรอบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็กด key ไปฮะตัว K เล็กๆแล้วกันนะฮะ เอาแค่ตั้งค่าแค่นี้พอครับสำหรับการเทรดโดยการใช้โปรแกรม Random Pattern ปกตินะฮะ กดเซฟไปครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ กดโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะเทรดทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ กดคลิกไปที่เมนู Run Random นะฮะ คราวนี้ครับเพื่อนครับดูนะ ผมจะกดคำว่า R ครับปึ๊บนะฮะ มันสุ่มให้เลยเห็นไหมครับนะนะฮะ คราวนี้ครับ เราจะกดคำว่า turn ครับ กด T ตัวเดียวครับ มันจะลงไม้หนึ่งให้เราฮะ นี่ฮะ เออ นะครับ ลืมบอกไปเพื่อนนิดนึงนะครับ ถ้าเกิด turn อย่างเงี้ย มันจะแค่แก้ตัวเลขให้เรานะฮะสมมติผมกด T ตัวที่สองครับ มันก็จะใส่จำนวนเงินไม้สองให้เรานะฮะ แต่ยังไม่กด put กับ call ให้ เพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่า Auto Key Follow Pattern ครับ ลืมบอกไปนะฮะ กดหน่อยครับ คราวนี้เนี่ยมันจะ Auto Key ตาม Pattern ด้วยนะฮะ แต่ถ้าคลิกออกไปเนี่ยมันจะใส่แค่จำนวนเงินอย่างเดียว อันนี้ย้ำก่อนนะครับ อ่ะกด key ทีครับ ลองดูอีกทีนะ กด Random ใหม่ครับ กดละตัว R นะฮะ กดตัว R หรือกดสุ่มก็ได้ฮะ กด R ก็ได้นะครับ ผมกด R ดูก่อนนะ R ปุ๊บ คราวนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้เราฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ R ก่อนนะฮะ กดสุ่มก่อน กดสุ่มก่อนขออภัยนะฮะกดสุ่มอีกทีนึงนะฮะ คราวนี้เซตใหม่ละนะครับ คราวนี้เราเริ่มต้นเลยนะครับ กด T ครับปึ๊บ มันก็จะคีย์ให้เราเลยเป็น put เห็นไหมฮะ ตามนี้เลยฮะ ตามนี้นะ put นะเห็นไหมฮะ เป็นไงฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่าอีกทีนะฮะ กด R ก่อนนะ กด R คราวนี้มัน set pattern ใหม่ให้แล้วเห็นไหมฮะ ดูนะ ดูอีกทีนะ กด R ครับ เซตใหม่ละนะครับ คราวนี้กด T มันก็จะคีย์ให้ไม่ต้องใช้เมาส์แล้วนะฮะ วันนี้ผมไม่ใช้เมาส์นะ ดูเลยฮะ อ่ะกำไรอีกแล้วนะครับ อ่ะกด R อีกทีครับ อ่า แล้วก็กด T ครับ มันก็จะเทรดเป็น put ให้เราเลยตามนี้ครับ โคตรง่ายฮะ คราวนี้เรากดแค่ตัว R กับตัว T แค่นั้นเองครับ ไม้หนึ่งเสียนะฮะ กดไม้สองครับ กด T ต่อครับ มันจะไปไม้สองต่อเห็นไหมครับ คราวนี้เป็น put อีกนะ เดี๋ยวลองดูฮะทำกำไรได้หรือเปล่านะฮะ ผมใช้แปดไม้นะเพื่อนนะกำไรแล้วเห็นไหมครับ นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า Semibot อันนี้ใช้งานง่ายกว่าอันเก่าครับ ไม่ต้องใช้เมาส์เลื่อนมือไปเลื่อนมือมาแล้วนะฮะ กด Hotkey อย่างเดียวฮะ อยู่ที่การตั้งค่าของเราให้ดีแล้วกันนะครับ อ่าลองอีกทีนะสุดท้ายนะ เดี๋ยวจะไปดูว่าดาวน์โหลดตรงไหนนะฮะ ผมขอลองอีกรอบหนึ่งฮะ กด R อีกทีครับ กด R ครับ มันเซตไปที่ไม้หนึ่งใหม่เห็นไหมครับ แล้วก็ตั้งค่ารอละ คราวนี้เรากด T ครับปึ๊บ ง่ายๆครับ เห็นไหม อ่าไม้หนึ่งฮะ เป็นไงครับ จบไหม เรียบร้อยนะครับอ่าเพื่อนครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะว่าโปรแกรม Semibot เวอร์ชันสอง Sharp สอง อยู่ตรงไหนให้ดาวน์โหลดกัน โปรแกรม Semibot อยู่ตรงไหนให้ดาวน์โหลดนะครับ จากช่องนิรนามเทรดเดอร์ครับ อันนี้คือ Linktree ของผมนะฮะ Linktree อยู่ตรงไหนนะครับ ไปดูตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นช่อง TikTok เนี่ยอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ครับเพื่อนครับนี่นะฮะ Linktree ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นช่อง YouTube ครับ อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปลิงก์แรกครับ เมื่อคลิกไปปุ๊บ ก็จะเข้าสู่หน้า Linktree ทันทีนะครับ เพื่อนคนไหนยังไม่ได้ลงทะเบียนเปิดพอร์ตเทรด Blitz ของ Exnova นะครับ สามารถคลิกตรงนี้ได้นะฮะเพื่อลงทะเบียนเปิดพอร์ตครับ ซึ่งก็อยู่ใต้สายงานวัยรุ่น ห้า วินะครับ ข้อดีก็คือจะได้ผลประโยชน์ที่ดีกว่านั่นเองนะฮะ รวมถึงสามารถเข้ากลุ่มปิดวัยรุ่น ห้า วิได้ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูครับ ตรงนี้ครับ คลิกดาวน์โหลดรวมข้อมูล Blitz by Exnova ครับ ก็จะมีโปรแกรมให้ดาวน์โหลดกันฮะ เมื่อคลิกไปปุ๊บครับ ก็จะเข้าสู่หน้ารวบรวมข้อมูลให้ดาวน์โหลดของช่องนิรนามเทรดเดอร์นั่นเองนะครับ ลากลงมาครับ เมนูโปรแกรมบอทครับเพื่อนครับ ลิงก์นี้ครับ ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรม Semibot Sharp สอง นะฮะ เพิ่ม hotkey สำหรับ พี ซี ครับ เมื่อคลิกไปปุ๊บครับ ก็จะเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดเลยนะครับ เพื่อนๆกดดาวน์โหลดไปครับปุ๊บตามนี้นะฮะ จะสังเกตครับว่ามันจะมีคำว่าดาวน์โหลดต่อไปครับ คลิกต่อไปเลยฮะ ลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ คลิกไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า unverified download block นะครับ เพื่อนๆคลิกตรงนี้ครับ เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะบล็อกการดาวน์โหลดนะฮะ หลายๆคนทำไม่ได้นะฮะ คลิกดาวน์โหลด unverified file ต่อไปเลยครับปุ๊บครับ คราวนี้เนี่ยเว็บไซต์ครับเขาก็อาจจะอนุญาตนะฮะให้เราได้ดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ได้แล้วครับ เมื่อเพื่อนครับเข้าไปดูที่ไฟล์ดาวน์โหลดครับเพื่อนครับ ตรงนี้นะฮะ ปุ๊บก็จะเห็นนะฮะว่ามีโปรแกรมให้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถจะดับเบิลคลิกและใช้งานโปรแกรม Semibot Sharp สอง ของคุณวรเดชได้เลยนะฮะ หวังว่าเพื่อนจะทำกันได้นะ